มาร์กี้ราศรีประกาศข่าวดีทำเพื่อนๆแห่ดีใจด้วยกันสนั่น เรียกว่าก่อนหน้านี้สาวมาร์กี้ราศรีถึงกับเครียดหนัก ออกมาประกาศตามหาแหวนเพชรที่สามีป๊อกภัสรกร ขอแต่งงานหล่นหาย และลุ้นทุกวันว่าจะได้คืนเมื่อไร จนทำให้เพื่อนๆในวงการต่างลุ้นให้เธอได้แหวนคืนกันเร็วๆ ล่าสุดมาร์กี้ได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่าแหวนที่ทำหล่นได้กลับคืนมาแล้ว พร้อมลงแคปชั่นว่า I guess miracle do happen โชคดีจริงๆ ที่เจอคนดีเอามาคืน เราเชื่อมาตลอดว่าคิดดีทำดีก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ and never lose hope ยิ้มไม่หุบเลยจ้า ลุ้นอยู่ทุกวันว่าจะมีโอกาสได้คืนไหม สุดท้ายมาร์กี้ก็ได้แหวนคืนอย่างที่หวังไว้ ทำเอาเพื่อนๆในวงการต่างเข้ามาดีใจไปตามๆกัน ดีใจจนยิ้มแก้มปริ ได้แหวนคืนแล้ว หลังจากลุ้นอยู่หลายวัน